อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มแล้วนะคะ ไก่ เพิ่งเอาออกมาจากอ่า
Right, so they come up in a pack of four, and this is how much he has left.
เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มกับน้ำนะ แล้วเหมือนกับเราเอาคล้ายๆเหมือนกับตุ๋นนะคะ ตุ๋นไปนานนานนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะจะมาโชว์กันนะคะ ว่าทำอะไรต่อเนาะ เอานี้ไปใส่นะเอานี้ไปใส่หม้อเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้คือเราคลีนเรียบทำความสะอาดเรียบร้อยทุกอย่างนะ ถ้าดีนี้เราเอาออกเมื่อคืนเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะกิน Khao Phiak วันนี้เนาะ ก็ไม่ได้เอาออกนะ แต่ว่าตัวนี้คือเราคลีนเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ถุงไว้แบบดีๆนะคะ พอจะกินปุ๊บนะ โยนใส่ในหม้อเลยค่ะ โยนใส่ในหม้อเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปโยนใส่ในหม้อก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันค่ะว่า อ่า มันสุกแล้วเราจะทำยังไงต่อนะคะ เนี่ยไก่เรานะคะ นี่ไก่ ต้มทั้งตัวนะคะ ต้มทั้งตัว แล้วเดี๋ยวสุกแล้วก็เอามาฉีกกันนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะใส่อ่าตะไคร้ก็ได้นะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ ตะไคร้สองมัดเนาะ ดูน้ำแข็งเกาะเลยนะ เพราะว่าใส่ช่องแข็งไว้นะ แล้วก็มาใส่เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะ อ่า ถ้าสมมุติเราทำเนี่ย เราชอบไข่ <coughs> เราเราชอบใส่ไข่นกกระทาก็ใส่ได้นะ ก็เราจะใส่อ่ารสดีนิดหน่อยนะคะ เราจะใส่รสดีด้วยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนี่เราอ่าแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่อ่าก็ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าน้ำใหญ่นะหม้อใหญ่มากเลยนะ จะใส่เยอะหน่อย แต่ว่าถ้าสมมติเป็นหม้อเล็กนะ อย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปรุงรสชาติเข้าไปแล้วมันก็จะเค็มนะคะ อันนี้นะคะเป็นรสดีนะ เป็นรสดีเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว ตัวเขาทำจากมัชรูมเนาะ ก็คล้ายๆรสดีอะค่ะ แต่ว่าเราจะใช้รสดีก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ารสดีของน้องหมดเนาะ น้องก็จะใช้ตัวนี้เอานะคะ ตัวนี้เป็นออร์แกนิกนะ เพลงนะคะเนี่ย ดูราคา ก็ใส่ประมาณอ่าสองช้อน หนึ่งส่วนแปด เอาสองคาบเอานะคะ สองคาบหรือว่าสามคาบก็ได้นะ นี่นะคะรสดี ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย จะเป็นแบบนี้นะ ของเขาจะเข้มข้นนะเข้มข้นกว่ารสดีที่เรามีนะคะ ก็จะใช้ประมาณสักสองช้อนนะคะ พยายามช้อนฟองออกนะคะเพราะว่า ถ้าสมมติเราไม่ช้อนฟองออกเนี่ยมันไก่เราเหมือนไม่ค่อยน่ากินนะคะ ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ ถ้าใครชอบอ่า ใส่พวกซอสพวกอ่า ซีอิ๊วพวกนี้นะก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าน้องนี่น้องจะไม่ใส่นะคะเพราะว่า เด็กเขา ชอบแบบอ่าง่ายๆนะ แบบจืดๆแล้วเดี๋ยวค่อยเขาค่อยปรุงเอานะคะ ก็เนี่ยดูไก่แล้วนะคะสุกแล้วนะคะเนี่ย ก็ สุกแล้วเราก็จะตักออกเลยนะคะตักออก แล้วก็รอให้มัน เย็นนะแล้วเราก็ เดี๋ยวรอให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะเอาไก่ออกมาแล้วนะคะ ก็รอให้เย็นนะคะรอให้เย็น แล้วก็วันนี้นะจะใส่เอ่อนี่นะไข่นกกระทาด้วยนะคะ ใส่เข้าไปในซุปเลยนะคะ ของอร่อยดีนะคะ ก็เนี่ย แกะเนื้อออกเลยนะคะ พอไก่เรา เย็นเนาะแล้วก็แกะเนื้อออกนะเด็กชอบกินแบบนี้นะก็แกะเนื้อออกเลยนะคะ แล้วก็ส่วน เพราะว่าเด็กจะชอบเอาแต่กินแต่ตัวที่เป็นเนื้อนะ แล้วก็เนี่ยค่ะเอานั้นลงเข้าไปในหม้อเกณฑ์ เนี่ยเดี๋ยวกระดูกนะกระดูกกับตัว ตัวปีกเนาะตัวปีกวันนี้นะคะ ได้แค่นี้นะคะทั้งตัวได้แค่นี้ โอเคนะคะแล้วก็จะใส่เส้น Khao Phiak เลยนะคะใส่เส้น Khao Phiak เข้าไปนะ พอใส่แล้วเราก็หมุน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 ให้มันแบบอ่า ไม่ติดด้วยกัน ใส่ให้หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะเราจะไม่มีอ่าเราเพราะเราไม่ได้ใส่แป้งเยอะนะแป้งมันสำปะหลังตอนเราอ่า แบบ อันน่ะตอนเรานวดนะตอนเราอ่า หั่นนะมันก็จะไม่มีนะ เราไม่ต้องเอาออกอะไรเลยนะคะเพราะว่าไม่มีนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ที่เราอ่าเนื้อไก่ที่เราฉีกนะคะใส่เข้าไปเลยนะคะก็คนนะคะรอให้เส้นอ่า Khao Phiak เราลอยนะคะคอยถึงตอนนี้นะคะเราจะเอาตัวตะไคร้ออกก็ได้นะคะเอาตะไคร้ออกนี่มันดีมันดีหน่อยสำหรับเด็กนะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กตอน Khao Phiak ลอยนี่แบบจะเอาออกยากนะไม่งั้นเราก็เอาออกก่อนที่เราจะใส่เส้น Khao Phiak ก็ได้นะคะเสียงเด็กนะตีกันอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะเห็นไหมคะว่าจะแบบน้ำจะใสๆนะน้ำไม่เข้มข้นนะเพราะว่าเดี๋ยวแบบเราทำเข้มข้นนะบางคนจะชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะแล้วนี้เราทำแบบจืดๆเอาไว้นะเดี๋ยวจะกินเดี๋ยวกินแล้วค่อยเข้าเติมเองค่ะเติมเติมพวกเครื่องปรุงเองนะคะเก็บพอสนะคะ Khao Phiak สุกแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าเส้น Khao Phiak นี่จะลอยขึ้นนะคะเนี่ยเส้นเส้น Khao Phiak จะลอยขึ้นนะคะอันนี้แสดงว่าสุกแล้วค่ะไปกินได้เลยนะคะก็เห็นไหมคะลูกสาวดูลูกสาวตักนะตักข้าวเส้น Khao Phiak นะแต่ตักอย่างนี้เลยนะเพราะว่าลูกสาวนี่ไม่ค่อยชอบน้ำเยอะนะจะเอาแต่เส้นเยอะนะคะตักสาวคนโต
Egg. Make some for me. Give me some too.
My hand's full.
Give me.
You want egg?
No. I don't want.
You want egg?
I just.
Put put it back. Put it back.
I just want the noodles, mommy.
Give me egg. You don't want, so give me back.
I need the liquid.
I will eat it.
Mommy, my.
Yeah, the liquid right here.
Uh, I know, but I'm getting us.
Right here, the spoon right here.
Oh, man.
Right here.
Mommy, my tummy hurts.
Why?
I don't know.
She's gonna get her period.
<laughs> โอเค enough
Yeah.
yes <coughs> ดูคนนี้นะคะ เส้น Khao Phiak จะเยอะนะ เอาเอาน้ำนิดหน่อยเองนะคะ สาวคนหนึ่งนะ กินแบบแห้งนะคะ ดู คนนี้จะชอบกินนะ คนนี้คือคนที่ชอบทำเนาะ โอเค
By the way, um, we're at war with the baby. You know how it goes. You know how it is. Take the best down. Don't worry, don't worry. It's, it's half now, so it doesn't matter.
No, no, no. I know exactly what to do in a situation like this. I've heard a
อันนี้นะคะ black pepper
Whenever you're fighting a baby,
คนนี้ชอบ black pepper นะ โอเค
Mommy, can I have the pepper?
I already put in there, you see that?
Yeah, well, let's go, let's go.
Mm. Okay. Stir. Mm-hmm. Good.
It makes me. Yeah, yeah, yeah. It makes me want to
Hello.
อันนี้นะ
I need a box, Mommy.
ใส่กระเทียมเจียวนะคะ Black pepper นะ แล้วต้นหอมผักชีแล้วก็ จากนั้นก็ใส่ อันนี้นะคะ จะไม่กินเผ็ดเยอะนะ แล้วก็ใส่ซอสเข้าไปด้วยนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาแล้วเพราะว่าเค็มพอดีแล้วนะคะ Yeah, just Jet, Jamin. Oh, Jesse. Oh, Jay, right here, Jay. Here. That's yours.
Call my phone.
อันนี้นะคะ
Mommy, I only I want a little bit of liquid like Jesse's.
นี่นะคะหน้าตาอร่อยมากเลยนะคะ กินเลยนะคะ กินแล้วนะคะ จะกินแล้ว เป่ากันนะ ร้อนมากนะคะ
Not anymore. Now with a little one, so we get all the cool stuff. Yeah.
ชิมกันนะ
That's what you get for not letting us have cake. Yeah. And you didn't do. You didn't make us anything for us.
พอดีแล้วค่ะ ไม่ชอบเผ็ดเยอะนะ เอาพอประมาณนะคะ เผ็ดนิดหน่อยกินได้พอนะ แต่ว่ากินไข่เยอะมาก เห็นไหมคะไข่ ไข่นกกระทานะคะ มีไข่นกกระทา มีกี่แก่นนะ สอง สี่ หก เจ็ด โอ้ย เจ็ดตั้งเจ็ดก่อน ตั้งเจ็ดลูกแน่
Uh-oh. What's happening? Here's what was
เป่ากันนะร้อนมากนะคะ ร้อนจริงๆค่ะ
Don't you realize she's smaller now? That means she's weaker, right? Ah.
This spot is in reverse,
Huh?
so I get stronger as I
เห็นไหมคะ
I mean, this isn't so bad, Casey.
อู้
I mean, she's kind of cute when she's not destroying the hub, you know.
Okay, I'm going home. I did.
Hey, can somebody let me out of the hall, please?
Hello, Discover Card here to explain our cashback match. We match all of the cashback you earn at the end of your first year automatically. It's that simple. Discover, exceptionally common sense. Learn more at discover dot com slash match. Limitations apply.
I'm eating yours.
Trap mint. Fancy mint. Icebreakers. Fancy.
ลองไปทำนะ
Why did that scare me? Okay, let's see.
Don't come near me.
To Carl, A K A Sandwich Thief. If you steal my sandwich from the fridge one more time, we will skip the trip to H R and take matters into my own hands. Yo, that sounds like...
Yeah, why does that remind me of Funny?
Wait, everyone
<laughs>
I think Carl eats everything.
Do you see this?
Oh. Oh, he ate my leftovers too.
Wait, Carl's super sassy.
Is that who ate my tacos?
They wrote, I am not sorry and I will do it again.
Sounds like Lunar.
Really? It sounds like Draco to me.
Yeah.
True.
No.
Why are you saying it like that?
I replaced the food.
Okay. Four nine
Security.
one six. So forty-nine sixteen. Easy enough. Forty-nine six. That's how you remember stuff.
A grab pack.
Is it
real? Does it work?
No way. Does it actually work?
<gasps>
Yo!
Yeah! High five.
That's cool.
Very cool. It's just like the game. Hey, high five your face.
<coughs> อร่อยนะ
Wait, wait, Funny, Funny, remember what you always do?
เส้นพอดีนะ ไม่
Smash. Like
หนึ่งกับหนึ่งนี่พอดีค่ะ
Wait, wait, wait. No.
I know everybody can do high fives, but can we do four fives?
Okay, ready?
Okay, yeah, yeah.
Three.
Let's try this.
Okay, ready? Three, two, one, go. High five, y'all.
Ha.
Four, five.
Really work.
Yeah.
<laughs> And one for Huggy Wuggy.
Side. All right, child. Here you go. Open this way to charge. And here, you get that teeny little.
You got this. You got this. Woo, woo, woo. You got this. You got this. Woo, woo, woo. Come on, come on, come on, baby. Come on, come on, come on, baby. Come on, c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 ome on, baby. Come on, baby. Come on, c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 ome on. Do, do, do. And there we go. Come on, come on, come on.
อืม อร่อยมากอร่อยอิ่มมากๆค่ะ ใครอยากลองไปทำก็ลองไปทำดูนะคะ ทำกับมือนะคะ อร่อยค่ะ แค่นวดต้องนานหน่อยแค่นั้น แต่ว่า อร่อยนะคะ ดูนะคะ เด็กกินหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือละ ไม่เหลือให้สามีด้วย เหลือไข่อยู่ค่ะ เหลือแต่ไข่นะคะ ไม่มี ไม่มีเส้นแล้ว อ่ะ เส้นเหลือนิดเดียวนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสามีค่อยมาแทะนี่เดี๋ยว สามีค่อยมาแทะนี่นะคะ กระดูกไก่นะคะ ไม่พอให้เด็กกินนะ ดู เด็กเอาเส้นไปหมดเลยค่ะ เหลือแต่น้ำ <laughs> เหลือแต่น้ำแล้วก็กระดูกนะคะ เนี่ย เอ้ย ของฝากให้สามีเป็นสุดที่รักนะคะ สามีสุดที่รัก เดี๋ยวเขาค่อยมาแทะกระดูกเอานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชม เด็กน้อยในเมกา Rise Style Channel นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ